สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกคน วันนี้คุณครูจะมานำเสนอในเรื่องของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Periodic Play Store Periodic นะคะ เริ่มต้นเราก็ไปที่ Play Store ก่อน คลิกที่ Play Store จากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า Periodic P R I O D I C Periodic Table นะคะ ทีนี้เมื่อเราได้แล้วเราก็เลื่อนหาตาราง Periodic ที่เราสนใจ เราเลือก Periodic สองพันยี่สิบสอง แล้วกันนะคะ กรณีนี้คือครูได้ดาวน์โหลดมาไว้แล้ว ครูก็สามารถเปิดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเปิดเราก็จะสามารถศึกษาคุณสมบัติของธาตุแต่ละตัวในตารางธาตุทั้งหมดเลยนะคะเอาเรามาดูตัวอย่างธาตุที่เราจะศึกษาตัวแรกก่อนก็ได้ ถ้าเป็นกลุ่มโลหะเราอาจจะคลิกดูที่ลิเธียมนะคะ ลิเธียมมีสมบัติเป็นโลหะแอลคาไลน์ จากนั้นก็จะมีชื่อ มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ คุณสมบัติของลิเธียมว่าลิเธียมนี้มีคุณสมบัติและมีลักษณะเป็นอย่างไร อาก่อนอื่นเราเลื่อนขึ้นมาดูลิเธียมนะคะ หน้าตาของโลหะลิเธียมเขาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ในตารางนี้ในแอปพลิเคชันตัวนี้จะบอกคุณสมบัติของธาตุที่น่าสนใจ เริ่มตั้งแต่เลขอะตอม อะตอมสัมพัทธ์ความหนาแน่นจุดหลอมเหลวจุดเดือด ระยะห่างหรือระยะความแข็งนะคะ บอกว่าเป็นของแข็ง รวมไปถึงสเปกตรัมนะคะ จากนั้นก็สมบัติของอะตอม ค่าพลังงานไอออไนเซชันรัศมีของอะตอมนะคะ รัศมีโคเวเลนต์ ซึ่งในตารางนี้จะบอกคุณสมบัติของธาตุค่อนข้างละเอียด รวมไปถึงโครงสร้างอะตอมด้วยนะคะ ใช้ตารางเดียวตอบโจทย์ได้เยอะมากเลย ในเรื่องของการศึกษาคุณสมบัติของธาตุหรือการแบ่งธาตุเป็นกลุ่มโลหะอโลหะ และกึ่งโลหะได้อะเรามาดูธาตุที่เป็นกึ่งโลหะนะคะ เช่นซิลิคอนอ่ะเราคลิกที่ซิลิคอนนะคะ คุณสมบัติของธาตุซิลิคอนก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราได้เห็นกัน คลิกที่รูปนี่ก็คือรูปของซิลิคอนนะคะ จากนั้นคลิก back กลับ เราก็มีคุณสมบัติของเขานะคะ มีการจัดระดับพลังงานคลิกเข้าไปนะคะ ในระดับชั้น เอส พี ดี เอฟ ได้เลยนะคะ การจัดระดับพลังงานบอกคุณสมบัติของธาตุจุดเดือดจุดหลอมเหลวครบเลยนะคะ รวมไปถึงบอกสเปกตรัมแล้วก็คุณสมบัติตามการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ เอาละเรามาดูธาตุกลุ่มอื่นอย่างเช่นออกซิเจนล่ะคะออกซิเจนเขาเป็นยังไงนะคะ เขาเป็นอโลหะนะคะ มีสถานะเป็นแก๊สในอุณหภูมิห้อง เสร็จแล้วเราก็มาดูการจัดเรียงอิเล็กตรอนของเขานะคะ สิ่งที่เราจะศึกษาในบทเรียนนี้ก็คือสมบัติของธาตุ ไม่ว่าจะเป็นจุดเดือดจุดหลอมเหลวของธาตุ การนำไฟฟ้าของธาตุว่าเป็นกลุ่มนี้ที่นำไฟฟ้าได้หรือไม่นะคะ สภาพการนำไฟฟ้าจะสังเกตเห็นว่าออกซิเจนไม่สามารถนำไฟฟ้าได้นะคะ เราก็มาดูขีดแดดนะคะ รูปร่างโครงรูปร่างแบบจำลอง ทางอุดมคติของก๊าซออกซิเจนนะคะเราก็มาดูกัน นี่คือคุณประโยชน์ของ Periodic Table ที่เราสามารถสืบค้นในแอปพลิเคชัน นักเรียนสามารถดาวน์โหลดแอปนี้มาไว้ในมือถือเราได้ ใช้ประกอบในการเรียนรู้ทางวิชาวิทยาศาสตร์ แล้วก็วิชาเคมีได้เลยนะคะ เอาละครูขอนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ